สวัสดีค่ะ นะคะสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะคะกุดชุมขอเสียง
สวัสดี
นะคะสำหรับงานประเพณีบุญคุณลาน
ใช่แล้วค่ะพงษ์ค่ะในอำเภอกุดชุม ท่านมงคลชื่นตาค่ะนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลกุดชุมพัฒนาของเรานะครับนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ค่ะ ที่เราค่ะ
เวที สวัสดีค่ะเรียนท่านประธานแล้วก็ท่านคณะกรรมการแล้วก็แขกผู้เกียรติทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวอสุจิตราพรจ้องสืบพันธ์นะคะเป็นหรือว่าน้องเบลนี่นะคะคุณครูจากโรงเรียนกำแม่นขันติธรรมวิทยาคมค่ะ
เสียงปรบมือค่ะ คันจิคารุอึค่ะ นะคะ วันนี้นะคะรับหน้าที่เป็นพิธีกรสาวแสนสวยท่านพรชัยทองบ่อ สาธารณสุขอำเภอกุดชุมค่ะแห่งปี 2566 ครับเรียนเชิญท่านครับ
เรียนท่านพรชัยทองบ่อสาธารณสุขอำเภอกุดชุม ท่านสุริยันสิริดลท่านพัฒนาการอำเภอกุดชุม ท่านผู้อำนวยการจงมิตรศรีชัยผู้อำนวยการโรงเรียนกุดชุมวิทยาคม ท่านคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติ พี่น้อง ชาวอำเภอกุดชุมอันเป็นที่รักยิ่งครับ เราทั้งหลายชาวอำเภอกุดชุมได้ ตั้งใจที่จะมาตั้งหน้าตั้งตาคอยชมคุณลานตำนานข้าวอินทรีย์วิถีวัฒนธรรมยโสธรนี่เป็นปีที่ 5 แล้ว อีกสีสันหนึ่งก็เรียนว่า ลูกๆสาวงามนางฟ้าจำแลงเหล่านี้เนี่ยจะมาเติมเต็มความสุขให้
พัฒนาเป็นอย่างสูงยิ่งได้เกียรติกล่าวเปิดงานนะครับ กิจกรรมในวันนี้ครับ ขอบคุณท่านสุริยันสิริผู้อำนวยการจงมิตรศรีชัยผู้อำนวยการโรงเรียนกุดชุมวิทยาคมนะครับให้กับวันนี้ครับ สุดยอ
สุดยอดเลยนะคะก่อนที่เราจะเข้าสู่การประกวดขออนุญาตแนะนำในส่วนของท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะคะซึ่งท่านคณะกรรมการ
ผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ วันนี้ท่านรับหน้าที่ประธานกรรมการครับอันตพงศ์พัฒพิสุทธิ์ พัฒสุพิชาตินะครับตำแหน่งรองผู้กำกับนะครับสถานีตำรวจนะครับอำเภอกุดชุมครับ
ค่ะ
ครับ สมบัติล่าตำแหน่งรองนายกเทศมนตรีตำบลกุดชุมพัฒนาค่ะ
ค่ะ ต่อไปค่ะ
การบำนาญค่ะ
ค่ะ
สายพลเยี่ยมตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนกุดชุมวิทยาคมค่ะเผ่าภูรีตำแหน่งครูโรงเรียนเมืองกลางประชานุกูลค่ะนายเฉลิมพลโสประดิษฐ์ตำแหน่งครูโรงเรียนกุดชุมวิทยาคมค่ะ วันนี้รับตำแหน่งกรรมการและเลขานุการในการประ